ใครที่เป็นลูกจ้างนะครับ และกระทำความผิดต่อนายจ้างนะครับ โดยเฉพาะนะครับการกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง หรือจงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย หรือประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง หรือฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งนายจ้าง อันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีที่ร้ายแรงนายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน นะครับ หนังสือเตือนเนี่ยให้มีผลบังคับได้ไม่เกิน 1 ปีนับแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำความผิดก็คือ เตือนแล้วเนี่ยจะมีผลให้ลูกจ้างออก 1 ปีเหมือนคาดโทษไว้1 ปีนะครับ แล้วก็กรณีละทิ้งหน้าที่การงานเป็นเวลา 3 วันติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร นะครับ แล้วก็ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก แล้วก็ในกรณีที่เป็นความผิดที่ประมาทหรือลหุโทษ ต้องเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายคือแม้จะเป็นลหุโทษน่ะนายจ้างได้รับความเสียหายก็ถือว่าเป็นเหตุให้นายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับ แล้วก็กรณีของการยกเลิก จ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามนี้นะครับนายจ้างไม่ได้ระบุข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุที่เลิกจ้างไว้ในหนังสือบอกเลิกสัญญา หรือไม่ได้แจ้งที่เลิกจ้างให้ลูกจ้างทราบในขณะที่เลิกจ้างนายจ้างจะยกเหตุนั้นอ้างในภายหลังไม่ได้ ก็คือการเลิกจ้างของนายจ้างนะครับเขาจะต้องมีสาเหตุด้วยถึงจะอ้างตามมาตรานี้ได้ก็ไม่เป็นมาตรา 119 ของพรบคุ้มครองแรงงานนะครับ search Google ดูได้นะครับ ที่ผมแนะนำเนี่ยก็คืออยากแนะนำลูกจ้างว่าอย่าทำผิดตามนี้ ไม่งั้นนายจ้างเนี่ยเขาจะมีเหตุในการที่จะไม่จ่ายค่าชดเชยให้เราได้ทำงานมาระยะเวลานานๆนะครับ ตั้งแต่ 120 วันเนี่ยเรทในการได้เงินเนี่ยมันจะได้ตามมาตรา 118 ของพรบคุ้มครองแรงงาน เพราะฉะนั้นคนเป็นลูกจ้างต้องจำไว้นะครับว่ากรณีไหนบ้างที่นายจ้างเขาปฏิเสธไม่สามารถปฏิเสธที่จะไม่จ่ายค่าชดเชยให้เราได้ อันนี้ขอให้เป็นความรู้เอาไว้นะครับ ส่วนกรณีที่เกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะได้คำแนะนำก็ลองโทรมาปรึกษาทนายกรดูได้นะครับ ทนายกรยินดีให้คำแนะนำทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบใจก็ฝากกดถูกใจและฝากกดติดตามด้วยนะครับ